ได้แล้วเอ้ย
แกงคืนเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินข้าวปลาเด้อจ้า
พี่น้องมื้อนี้มากินข้าวปลาข้าวปลา
มาเฮ้ย
มากินข้าวปลาอยากกินหมูแล้วมากิน
งัว
งัวต่อเด้อพี่น้องเอ้ย แม่บ่าวสอน
มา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 พี่น้องสบายดีอีกรอบเด้
ข้ามทางนั้นหมูข้ามมาฝั่งนี้
ได้กินทั้งหมูทั้งงัวมื้อนี้คนพอดีหมู่บ้านหนึ่ง
เกิดจ้า
หมู่บ้านหนึ่ง มามามากินข้าวปลานำกันแซ่บแซ่บได้กินข้าวปลากินข้าวปลากับกินอยู่หอเนี่ย
มามามา
สัญญาณเกิดอยู่ในป่าสัญญาณเกิดที่
แล้วผักสมิกมีผักสมิกนั่น
นั่งสิได้นั่งเกิดจานนะปูนะปูลื่นมาเลยนะ
นั่งนี่นั่ง
มากิน
ต้มอย่างบ่คันต้มอย่างเอามานี่นะต้มแล้วหมดแล้วยา
มานอนถ่ายกิน
มากินเยอะ
ปีกว่าแล้วขันลาดีเนาะหมูกินแซ่บ
คือเขาอยากมาว่าเขาบอกเขาห้องแม่เนี่ยแม่ห้องเกิดมากครับ ต้องทำบริโภคคุณยังที่นอนให้นอนแต่ ไม่เอาเอา เอาไปให้อีก
กลับมา จับโทรศัพท์มา
กลุ่มหนึ่ง
ปูน เอา กินไปทางนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนมุม
มากินทั้งพี่แล้วได้พี่น้อง ย้ายผักย้ายพายเลยได้นะ แปลงผักแปลงพายเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บเนาะ กินข้าวป่า
แซ่บอยู่เฮ้ย แซ่บละวะ กินของฟรีนะ กินของฟรีก็แซ่บละวะนะพี่น้อง
ตอนนี้ก็แย่ผงค่ะ
แน่ นางมวยมอง
บ่มีบ่อนนั่ง
ดูเบิ่งคู่สาว
ขุดจิหล่อเลยบ่ได้กินมาข้างกินหมูกินงัว คนทางเข้ามานะ สุดยอด ยังบ่ทันพออิ่มบ่เจ้าน่ะ สอง
บ่ได้ ข้อยยังกินได้ ข้อยยังบ่อิ่มเด้อ
ทั้งหมูทั้งงัวได้เจ้าน่ะ
อ้าว หมูข้อยก็กินอย่างละครึ่งเนาะ
มาโฮมกันมันจะได้ไอติมเนาะ
โพดโพ
บ่ได้อิ่มเด้อ ข้อยต้องคุ้ม
หมูก็ตัวหนึ่งแล้วยังงัวอีกตัวหนึ่ง
หมูสอง
หมูละสอง
5% กินงัว 5%
อ้าว ข้อยบ่ได้มาเฮิงจักเทื่อเนาะ
มื้อนี้นะเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเกลือแบบอิ่มหนำสำราญเลยนะพี่น้องเอ้ย
มากิน
โพดโพ มากินเพิ่นเลี้ยงห่อ อยู่คนละฝั่งนะ ฝั่งหมูกับฝั่งงัว ย่างบาดนี่
เขาแข็งคือตะกินตะปูว่าซั่น
แข็งคือกินตะปูสามบ่ เก็บบัดนี้พี่น้องกินแล้วแล้วก็เก็บ แล้วก็สิพากันแยกย้ายกลับเนาะ เอาบ่เก็บบ่แม่ใหญ่
บ่ได้ อิ่ม
ยังบ่อิ่มอยู่
อิ่ม
อิ่มก็อิ่มได้เพิ่นนี่ก็ได้ เนาะ ถ้วยสดโลด
อิ่มได้
เนาะ ถ้วยสดโลดจังคัก
เต็มเลย
กินอิ่มหลายนะ มันสิขุดจิหล่อบ่ได้
มีเปอร์เซ็นต์ขึ้น
เป็นงานใดจังสิพูด
ซื้อเอาละเมื่อหาซื้อเหล้ามาดอง เบิดเลย อย่าดองกับเบิด เพราะว่าให้ผู้ว่าผู้เฒ่าเพิ่นมักพี่น้อง ยังสิไปกิน
โอ้ย อิ่มแล้วเอ้ย
ยังสิไปกิน
โอ้ย มันจะกินแรกก็ได้ หมูก็มาตัวหนึ่ง โง่ก็มาตัวหนึ่ง
กินไม่ได้แล้วกินอิ่ม กินไม่อิ่ม
เฮ้ย กินกิโลอีก
ไปขุดจิหล่ออีก
จักไปดูบ่กิโลนะ แต่ว่าอย่าไปหาแสดงละครลิงเจ้า
ละครลิงทางเลย ไป หามือหรือบ่
หรือว่าสิไปไส มื้อหันยายตุ้ยบ่
โค้งไปแล้ว รถเจ้าจะพุ่นบ่
เออ ไป
ไป กินแล้วแล้วก็แซวเมือเด้อเอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อ เบิดสุคนสุคน
จ้า
ยังบ่ทันได้เห็นเลย
โอ๊ย
คลิปหนึ่งยังบ่ทันเห็น
คลิปใด
ลุยห้วยนี่ ลุยยังบ่ทันเห็นตัวเฮ็ดกันจังเทื่อ
อันใดลุยห้วย
ในลงห้วยนี่นี่
หูลงห้วย อุ้ย ไปตลอด
ลงห้วยลงน้ำแบบ ยอมดื้อตุ้ยๆ คนถิ่มลงน้ำ
แต่ว่าทางน่ะนะพี่น้อง พี่น้องเห็น เดี๋ยวเห็นหนทางบ่ เบิ่งในทางเข้ามาน่ะจิงปิงอยู่ เห็ดจิงปิงอยู่ ผู้
ถือหนอไปเพื่อถือหนอไป
ถือมาแต่เฮือนโพด สิไปหามาขุดจิหล่อ
นี่ขี่รถนำก้นแล้วนี่มันจังได้ดมควันมันหอม ควันรถแล้วนะหอมหอม แต่มาน้ำก้นเดี๋ยวคนมีแฮง
อย่าพาติเลย เราออกก่อนติ
ไปแต่เฮิงแล้ว
ให้เราออกก่อน
เออ ชอบกินน้ำมันคืออะไรมันเนี่ย
ให้เราไปก่อน
หาโทรศัพท์เขาอยู่เจ้าบ่
กลับมามันวิทย์ก่อน ตามดากรถเขาแล้วนี่ พูดไปก่อนเลย โอ้ย เบิ่งหนทาง เบิ่งหนทาง ทางสิไป เอาดีๆ นะไอ้จ่อย เอาดีนะนี่เนี่ย สองทางหนู พูน พูน ระวังเด้อ ตาเด้อพี่น้องเอ้ย เอา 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 เจ้าสิเอาทางไหนเฮ้ย เอาให้ได้ ใส่เข้าไปดีบ่
เนาะ
เออ ไปดีแล้ว ทางนี้ก็ลัดเมือบ้านตุ้ยๆ เลยพี่น้องเอ้ย ลัดเมือบ้านนาว่าเลย สอดบ้านติ้ว เคยมาจักเทื่อนะ ลองมาลงทางอะ ตอนเช้าสิริ สิริมันตั๋ว มันตั๋วให้ไปลงทีบลงป่าอยู่ กินกะอิ่มปานนี้แล้วกัน มีแต่นอนแต่ว่า เออ จิรอกับมื้อแลงจังกิน
แลงสิแหละ
บ่กินขุด ขุดใส่ถุงไว้ บ่กิน
เอา อยากก็กินเนาะ
ป้า บัวแก่คือบัวอ่อน ป๊าด แก่ก็แก่โพด มันนิ่มอันนี้นะ โตนี่นะมันเหี่ยวแฮะ
มาตะหวานทุกวันนี้เป็น
แต่มันซื้น
สิแก่บ่ ทั้งเผือก อิหยังอันนั้นนะ
กินเอา
ปลูกหมากบัว
บัว
กล้วย <laughs> เทออก อาหารลิงจ้า โอ้ ตุ้ยๆ เลี้ยงโต๊ะจีน ตุ้ยๆ เลี้ยงโต๊ะจีน มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
กินแม่จ้อยกล้วยหมดแล้วนะนี่ มันมีได้
กล้วยนี้ กล้วยนี่บ่
เออ แกส่งก็ด้วยมันให้เก็บไว้ได้
โอ้ย ตะเมยดิ ได้หลายๆ คันแม่นว่าเอาได้นะเนาะ อันมาเฮ็ดมื้อนั้น มาเฮ็ดกับมื้อนั้นกะถิ่มครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ที่ลงตารางเว้ย
ลงตาราง
ครึ่งหนึ่ง อ้างทางใจ อ้าว จิรอกับตอนรอบแลงพุ่นแหล้วพี่น้องจ้า จังติดตามนะคะ ตอนนี้นอนซะก่อนเอาแฮง กินอิ่มแล้วนั่งท้องตึงหนังตากะหย่อนแล้วพวกนั้นเตรียมหมอนเรียบร้อย
ยังหากแล้วบัดนี้
อ้าว อิ่มแฮงบ่ ตลอดไตเปย